โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลังจากซ้อมแล้วหรือว่าไลฟ์สดแล้ว ว่าหั่นพี่น้อง บาดนี้มา อ้ายชายเพิ่น อ้ายชายเพิ่นเอาจุ เพิ่นว่าเพิ่นโอนเงินมาให้ซื้อจุพี่น้องเอ๋ยนะครับ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ขอบพระคุณอ้ายพลหลายๆ เด้อ อ้ายพล
แซ่บ แซ่บ
อ้ายพลแฟนคลับ FC จารย์อึ่ง มื้อนี้เพิ่นโอนให้จารย์อึ่ง โอ้ย คักแน่นอนเลยมื้อนี้ มาทีมงานเนาะ เข้ามาตุ้มโฮมกันบัดนี้ มาจวดจาดไอ้ล้านเฮ็ดแจ่วเจ้าบัดนี้ โอ้ย อูเพีย อูเพีย เอาเพียไปอู
เอาสายมา เอาสายมา
นี่เอาเพียไปอูก่อนบัดนี้
อ๋อ ยังสดๆ อยู่
ยังเต้นดึบๆ อยู่พี่น้องเอ้ยนี่ อ้าว ขออนุญาตบาดคำพี่น้อง ผู้บ่กินดิบก่อนเด้อบาดนี้ ผู้บ่กินแบบนี้นำเนาะ เฮาขออนุญาตบาดคำพี่น้องนะครับ ทีมงานเฮา FC เพิ่นโอนเงินมาให้ เฮาก็เลยได้ไปซื้อซี้นมาจุสู่กันนะครับพี่น้อง 30 กีบตับ โอ้ ตอนบักใหญ่เลยตับ อ่ะ เดี๋ยวบาดนี้สิอูเพียพี่น้องบาดนี้เนาะ จวดจาดกันเฮา มาซอยจุนำกันอีกมื้อหนึ่งพี่น้องเอ๋ย หลังจากที่ไลฟ์สดแล้ววัน ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ FC เฮาที่ติดตามนะครับ ทางเพจหลอยชาแนลนะครับพี่น้องเนาะ กะทีมงานเฮาหลังจากไลฟ์สดแล้วก็สิพากันกินซอยจุบาดนี้นะครับ เอาจวดจาดฟาดบึ้มอาจารย์เฮาบาดนี้ มา มา ตุ้มโฮมกันเอิ้นกันมา เอาบ่าวสวย ฝากช่องบ่าวสวยนำแน่เด้อ ช่องยูทูบบ่าวสวย
บ่าวสวยพี่น้อง
ฝากช่องยูทูบ ฝากช่องยูทูบเพิ่นนำแน่พี่น้องนะครับเนาะ
เพีย เพีย เพีย
มา มาอาจารย์มาเฮา นี่เด้เพียตัวนี้ นี่เพีย เพีย เพีย
โอ้ย
ช่องอันจาลานหน้าล่ามน้ำฝากนำแน่นะครับ นี่
เขียนว่าหนุ่มแสงเดือนภาษาไทยเด้อ
บ่ ของเจ้าเปลี่ยนใหม่ละบ่
เฮ็ดช่องใหม่เลย
ช่องจารย์อึ่งนะครับ หนุ่มแสงเดือน พิมพ์เป็นภาษาไทยเลย ชื่อช่องใหม่ของจารย์อึ่งนะพี่น้องเนาะ ฝากไปติดตามเพิ่นแน่เด้อ เอาชื่อวงดนตรีเลย เฮ็ดช่องเลย จารย์อึ่งเพิ่นเฮ็ดนะครับ
ช่องหนุ่มแสงเดือน
ช่องหนุ่มแสงเดือนชาแนลโลดนะครับผมพี่น้องเอ๋ย เอาเสียบไฟเฮาบาดนี่ มีหม้อต้มเพียโดยเฉพาะนะครับ ผักหอมบักหลายเลยอ้ายบาดนี้ บ่ต้องห่วง เฮ็ดแจ่วซอยใส่บาดนี้ โอ้ย เทิงบักพริกสด เอา นี่ เทิงผักหอม เทิงบักพริกป่น เพีย ข้าวคั่วได้อ้าย โอ้ย พุ่นอยู่พุ่น เออ เถอะ เอา นี่
ครบหมด
ครบเบิดเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะครับ ซอยจุ ซอยจุ ขอบคุณอ้ายพลเด้อ อ้ายพลเพิ่นซอยค่าซี้นมามื้อนี้ ขอบพระคุณหลายๆ อ้ายชายนะครับ สนับสนุนดูแลทีมงานเฮานะครับ นี่ โอ้โธ่ อูเพียบาดพี่น้องเอ้ย เพียสดๆ ขมๆ พี่น้อง
ใส่หยังนี่ ใส่น้ำปลาบ่
บ่ใส่ บ่ใส่
สดๆ เนาะ
เออ อูโดดแบบนี้ละ บัดนี้เฮาก็จังมาปรุงแจ่วเอา จังเอามาใส่กัน นี่นะครับ มา ซอยจุ ซอยจุ มีคักขนาดบาดนี้ ฟันปอกๆ เลยร้านเฮ็ด เอ้า ขณะนี้เวลาก็กลางคืน เดี๋ยวมื้ออื่นพุ้นล่ะจังสิได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามันเดิกแล้วมื้อนี้นะครับ ถ่ายคลิปไว้ให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็อ้ายชายเพิ่นว่าซื้อซี้นมาแล้ว ซอยจุอันให้เบิ่งแหน่เด้อ เพิ่นว่านะครับ ซอยจุให้อ้ายชายเบิ่งนำแหน่นะครับ อ้ายพลเนาะ FC ทางฝั่งไทยเฮาพุ้นละนะครับ เพิ่นถืกใจจารย์อึ่งหลาย เพิ่นว่าสุดยอดเลยจารย์อึ่งเจ้า เพิ่นให้ทิปเจ้า 100 บ่ได้มื้อนี้ เออ สุดยอด สุดยอด
ที่มี FC นำล่ะ
นะ บ่าวสวยก็มี FC คือกัน เอื้อยข่อย เอื้อยดาราดารินบ่าวสวย เออ
โอ้ย เพิ่นนั่นคักแล้ว
มื้อนี้เพิ่นหมานเด้บ่าวสวยเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นได้ไป 160,000 เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ 160,000 เป็นเงิน 400 บาทพี่น้องนะครับ สุดยอด สุดยอด
พี่ดาราดารินหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่ให้มาแรงใจบ่าวสวยเนาะ
มื้อเปิดวงเพิ่นสิมาอยู่
ไลฟ์สดครับ
มื้อเปิดวงเพิ่นสิมา ครับ เพิ่นจองตั๋วละหนึ่งที่นั่งนะครับ ครับ ตามมื้อเปิดวงประมาณเดือนกันยาพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้ว เฮาจังสิมามื้อเปิดวงนะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิมาจัดแต่งเวที แต่ว่าสิเป็นนอกสถานที่ เปิดวงสิไปหาเดิ่นใหญ่ๆ นะครับพี่น้อง ลานกว้างๆ แหน่จักหน่อยนะครับ เอาผักแพวมาหยังนี่ มากินกับบ่ผักแพวนี่
ใส่แจ่วก็ได้
โอ้ย บ่ใส่เด้ แจ่วมันขิว อุ้ย ใส่แต่สะระแหน่ เอาซอยร้านซอยบัดนี้
มีดคือกำปั้นนี่
ผักแพวนี่เฮาต้องเอาไว้กินกับ เพราะว่าสะระแหน่นี่ใส่แจ่วนี่มันสิแซ่บ โอ้ย ดอกจอกงามขนาดเลย คันแท้หน้าบ่ได้ได้แต่ดอกจอก นี่ ใหม่ๆ สดๆ นี่พี่น้องเอ้ย ซี้นแบบเต้นดึบๆ เลย ซี้นสันนี่นี่ อ้าวเถอะ
นี่
โอ้ย ผักมาบักหลายเลยบาดนี้ มา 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 นี่ มื้อหน้าขึ้นไลฟ์สดนำเด้อ มื้อหน้าเด้อ ส่วนอันน้องหยังก่ออีกผู้หนึ่ง ชื่อหยังใดก่ออีกผู้หนึ่ง น้องแนน เออ ส่วนน้องแนนมาขึ้นกล้องนำ มื้อหน้าไลฟ์สด เออ ฮ้อนแล้วนี่ โอ้ ฮ้อนไวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เอาแนวกรองมาก่อน เอา ไอ้ล้านซอยแล้วบาดนี่
มีดก็ได้
ขีดกัน ขีดกันได้
มีดบ่เข้า
ขีดกัน ขีดกัน เออ โอ้ย ซี้นสันขนาดพี่น้องเอ้ย เจ้าเอ็นมาใส่นำเด้อ ค่าเขียวเด้อ
ลึก
ก้อนบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
เติมอร่อย
เอา ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินดิบเด้อนะครับ ทีมงานเฮากะจัดให้แฟนคลับ FC เพิ่นจัดมา เฮากะจัดให้เพิ่นนะครับ เฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนำนะครับ
เห็นเท่านี้แหละ
ซอย เอาหนังเก๊กฮวยมากินนำเลยเด้อ
โอ้โธ่ ซอยหอมละปานใดลูกพี่ข่อย เอา
เอาหนังเก๊กฮวยมานำเลยเด้อ
แล้วละเด้อนี่เด้อ
น้ำเก๊กฮวยจักขวดหกขวดบ่เก๊กฮวยน่ะ เอาซะ
ใส่ละแนวคนข่อยเด้บาดนี้เด้ บ่มีบ่วงเนาะมาคนนี่เนาะ โอ้ย ร้านเราก็ซอยคักแต่ว่าบาดนี้ว่า
มีดบ่คม
เนาะ เอา ขีดเอา ขีดเอา มา เอาซ้อนมาคนจักบาดเด้อนี่ ข่อยแจ่วเองเลยนี่บาดนี้พี่น้อง อู้ เพียใหม่ๆ ข้นๆ เลยพี่น้องเอ้ย ข่อยเห็นบีขวดน้อยอยู่
อยู่ไส
อยู่ในกระตา
มาแล้วแม่
บีขวดน้อยเดี๋ยวซิมก่อน
กินมันก็จอก
ขมเลย พอ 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 พอ
ขาดสีเขียว ขาดสีเขียว
บ่ต้องใส่บีเลย
เข้มข้นคักนิดเดียว
เอาออกนั่นนี่
สีเขียวใส่กล่องด้วย
เปิดผักนางอ่างหยา คักขนาดเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เอาไปล้างมือ
เอา โอ้โธ่ คัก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  ขอบคุณอ้ายชายเด้อ อ้ายพลเด้อ เบิ่งคลิปนี้นะครับ น้องนุ่งได้กินย้อนอ้ายมื้อนี้ นะครับขอบคุณแฟนคลับ FC สุขุสุคนนะครับที่ซอยสนับสนุนอย่าลืมซื้อบัตรซอยในเด้อพี่น้องเด้อไลฟ์สดวันที่ จ้าไลฟ์สดวันที่20นะครับเจ้าไหนก็อย่าลืม นะครับพี่น้องเฮาเป็นกำลังแรงใจทีมงานเฮานะครับพอได้สรรสร้างสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ส่วนมือเปิดวงนี่เฮาสิเฮ็ดแบบยิ่งใหญ่เติบอยู่ดอกพี่น้องนะครับย้ายไฟไปคือจังงานวัดนี่โอ้คักขนาด สำหรับกลุ่มทั่วมากก็สิได้ เบิ่งบรรยากาศของวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนเฮานำนะครับ
ล่างบ่นี่
เอาไปอูบ่นั่นเอาไปอูนำ
สำหรับผู้มักสุก
สำหรับผู้มักสุกนำ ให้ลูกให้หลานกินน้ำสุกๆนี่
ผู้มัก10 90
เอา จวดจวดจวด เบิ่งซิมมึงกันนะ เป็นจะได้เจียวขอเฮ็ดใหม่นี่โอ้ไอ้หลานแม่ซอยแม่ป๊อดโถ่
จุงมาเจ๊กจุงมา
บ่
หยังเกาะเจ๊กจุงมา
เจ๊กจุงมา
โอ้มีแนวนั้นอีกไหม
แล้วซิมมึงกันพี่น้องเอ้ย
จุงมา ตกเป็นนั่นเลยครับเจ๊กจุงมา
หอมหวน
ใช่เป็นผัดจำเงือมือเรา
สุดยอดจานนึง
ครับผมเจ้า เบิ่งสั่น
สุดยอดสุดยอด
เออ
แต่ละบ่าวกรอบมาผู้ใดเมื่อแน่ โอ้จานหนองกับเมื่อเนาะ ยังอยู่ครบอยู่นักดนตรีอยู่ครบทุกคนผู้ใดเฮือนไก่เพิ่นกับเมื่อพี่น้องเฮาก็กินกันอยู่นี่ละ นะครับ จวดจัดฟาดบึ้ม น้องเนยนะต่อไปกับน้องแนนน้องแนนกับน้องเนยต้องมาขึ้นด้วยใส่สินใส่ผ้าถุงงามๆมาขึ้นไล่สดน้ำ
บ่แม่นเนยซื้อได้เนยเนย
อ๋อน้องเนยเนย มันต้องมาขึ้นกล้องน้ำแล้วมื้อหนานี่เพราะว่าเขาจะไล่สดอีกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับอาทิตย์ละ3 มื้อนะครับให้น้องเนยกับน้องแนนมานำ ลูกสาวจันอึง
จอกจอก
จอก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 
โอ้ค่อยดีเว้ยจอกเนาะ
นี่ดอกจอกมันคอยได้ลูกพี่
พ่อในไซส์น่ะมันนี่
เอาหยุมหยุมหยุม เอาข้าวเหนียวมาต่วยเอาบัดนี้
ตอกแล้วสวย ที่คือนมยังก็
ต่วยเอาโลด
ที่คือนม
โอ้ยใส่อ่อนมันคือแน่นอนนะวะมาข่อยมักแต่ได้ใส่อ่อน
ใส่อ่อนจำเจ้าบ่
โอ้ยนี่แม่เอาดึงซอยก่อนนะนี่ โอ้เนี่ยเนี่ยโอ้ดีดแล้ว เอาต้นไม้ก็ได้สัน มา ใส่ละเจียวมาแม่ เปิดเถอะพี่พ่นพี่พ่น พี่พ่นเพิ่นซอยซอยจุมานี่เอาจับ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 
ปลาขลุ่ม
เอาหยุมหยุมหยุม สุดยอดสุดยอด30 กีบบัดเนี่ย
3,000 3,000
เอามาเด้อพี่น้องเด้อซอยจุรอบเด็กจุเด็กจุเด็กกับทีมงานวรุตีหนุ่มแสงเดือนนะครับขอบคุณ FC ผู้บน สนับสนุนซีดให้มาเนี่ย สุดยอดเนาะ เสียงยำดังพวดพวดพวดมันกกหูติงแป๊บแป๊บแป๊บตัว
แซ่บเนาะ
เอาข้าวเหนียวอ่อนๆมาได้เบิดพุ่นน่ะ ใส่ดอกจอกเป็นแนวใดดอกจอกเบิ่งดู
โอ้พลอยดิ
พลอยบ่ พี่น้องครับดอกจอกก่อน
เห็นลิงก็มองเลยหูติงแบบ โอ้ยว่าสร้างนะก็ได้ ที่ว่าสร้างก็ว่าตา
ตับแหม พ่อใหญ่นอนแล้วบ่เนาะ
พ่อใหญ่ติ
ลืมเอิ้นพ่อใหญ่
น้อยจังไปเอิ้นแม่ลูก
นี่ ขี้ริ้วพันตับพี่น้อง โอ้ คักคักคัก จวดจวดจวด อื้อหือ
นี่หนัง อ่ะ
แจ่วพอดีอ้ายมันน่ะ นี่คันข่อยปรุงพู้นแล้ว
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
จานลอยเห็ดสุดยอด
คันข่อยปรุงแจ่วเนี่ยพอดีโลดยังมา บ่เค็มบ่อิหยังพอดีโลด เห็นป่ะ พอดีนัวเนาะ
ตับสดขนาดกรอบขนาด
เอาแบ่งกันผู้ละตอน ข่อยเอาเลือนหมู่กันสองตอนดอก <laughs> ฮะ พี่น้องมา จุนำกันรอบดึก
หนังห่อตับนี่เนาะ
หนังห่อตับก็มีบัดนี้ เอา
ขี้ริ้ว ขี้ริ้ว เออ เห็นแต่หนังกลางแปลงเว้ย อันนั้นมันกินอาจ้อเลย
คักหลาย คักหลาย เอ้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ขอบคุณอ้ายชายเอื้อยอ้ายสุขุสุคน คุณพี่ดาราดารินนำนะครับ เจอเขามาให้เอาแรงแรงใจมื้อนี้ เหมาบัตรให้ 10 ใบมื้อนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ เนาะครับเนาะ เพื่อสิฮอดมื้อก็คือสิได้หลายอยู่ดอกนะครับ อย่าถิ่มอย่าป๋ากันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแยงกันคือเก่าคือเดิมนั่นล่ะ เอ้า เดี๋ยวขออนุญาตซอยจุ๊กับทีมงานก่อน คลิปนี้นะครับ ขอบคุณอ้ายชายอ้ายพลหลายๆ ที่ซอยค่าซี้นมานะครับ นะ ก็ได้จวดจาดกันนะครับ หลังจากที่เฮาไลฟ์สดแล้วนะครับ เอา โอเค คลิปนี้เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้ามื้ออื่นเนาะ จวดจาดฟาดบึ้ม ไปแล้ว ไปแล้ว